ค่ะ วันนี้นะคะ upline คิดว่าจะคุยถึงเรื่อง ที่ upline ฟังมานะคะ ก็คือเป็นพอดแคสต์ นะคะ ซึ่ง upline เคยฟังพอดแคสต์แล้วก็เอามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็มาประยุกต์เสริมใน Amway ก็ปรากฏว่า คนชอบ โอ้ชอบมากเลยแบบนี้นะคะ upline ก็เลยงั้นเอาอีกรอบนะคะ ก็วันนี้พอดีฟังมาเรื่องเกี่ยวกับนิสัย ที่ทำให้เป็นคนมีเสน่ห์ นะคะ ก็ในเนี้ยเขาบอกว่ามีอยู่9เรื่องนะ มีอยู่9นิสัยนะคะ upline ก็จะมาพูดถึงในมุมมองของเราเนาะว่าเราชอบข้อไหนนะคะ จะมีข้อที่1เลยเขาบอกนะก็มาเป็นเรื่องเล็กๆที่ทำแล้วเนี่ยจะทำให้คนรอบข้างเนี่ยรู้สึก ชอบคุณรักคุณ คุณดูมีเสน่ห์นะ1ข้อก็คือ ข้อที่1ก็คือการควบคุมอารมณ์ นะเชื่อว่าหลายคนเห็นด้วยทันทีเลยนะคะ ก็บอกว่าบางทีเราอารมณ์ที่ไม่ถูกใจแล้วก็พยายามนิ่งไว้ก่อน นะแก้ปัญหาด้วยการนิ่งอย่าเพิ่งสวนกลับค่ะ เพราะสิ่งที่เราจะสวนกลับตอนที่เราไม่ถูกใจเนี่ยมักเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยก็เป็นเรื่องจริงนะ ถ้าเกิดว่าในธุรกิจเช่นกัน ในภาคสนามเนี่ยคน Amway ต้องเจอค่อนข้างเยอะ โดยเฉพาะ downline ตัวเองอะค่ะ นะคะ <laughs> ลูกค้าไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เราจะรู้ แต่พอบางทีเราเจอ downline ตัวเองที่เป็นผู้นำอะบางทีเราก็จะสวนกลับทันทีเลย เพราะรู้สึกว่า เอ้า ก็ธุรกิจเป็นของคุณ แล้วคุณทำไมพูดอย่างนี้ บางครั้งอาจจะเจอได้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าเจออะไรที่ไม่ถูกใจอะนิ่งก่อน นิ่งก่อนนะคะ แล้วก็นิ่งดีที่สุดค่ะนะคะ ข้อ2นะ ข้อ2ก็คือแคร์ค่ะ สนใจรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ อันนี้เขาบอกว่าสนใจรูปลักษณ์ภายนอก เช่นการแต่งตัวดูสะอาดสะอ้าน เรียบร้อย แล้วก็เหมาะกับสถานที่ คือเป็นคนที่รู้จักดูแลตัวเอง แล้วก็เช่นมันออกกำลังกายนะคะ upline ก็เลยคิดว่าเรื่องเนี้ย ก็เป็นเรื่องจริงค่ะ upline ก็เรื่องนี้เช่นกันนะคะ คือเรารู้สึกว่า อย่างเวลาเรามีเสื้อผ้าอย่างเงี้ย เราอันนี้ upline เสริมตัวเองนะ ก็คือว่าเสื้อผ้าที่เรามีอยู่อ่ะ เราก็ไม่ได้ไปเช่านะ มันก็อยู่ในตู้อยู่แล้วอ่ะ ถ้าเราจะแต่งตัวให้มันดูดีขึ้นมาอีก step หนึ่งอ่ะ โดยที่ไม่ต้องไปเกรงว่าใครเขาจะว่าคุณจะแต่งตัวดีไปถึงไหน ก็เราไม่ได้ไปเช่ามานี่นา ใช่ไหม เรามีแล้วก็ มันอยู่ในตู้อ่ะ เอามาอยู่ในตัวเรามันก็ดูดีไม่ใช่เหรอ ดีกว่าไปเก็บไว้ในตู้เปล่าๆ บางคนนะ ไม่กล้าแต่งตัวดีบอก ไม่กล้าแต่งตัวดี เดี๋ยวรอมีงานดีๆแล้วค่อยไป พอดีชีวิตนี้ไม่ต้องแต่งตัวดีกันเลยนะคะ upline ก็เชียร์นะ ว่าใครมีชุดดีๆ downline บางคนว่า upline เนี่ยหนูจะใส่ชุดเนี้ยเป็น MC อ่ะมันเวอร์ไปไหม ใส่เลยใส่เลยไม่ต้องกลัวหรอกคำว่าสวยเกินไปไม่มีหรอกค่ะนะแต่ว่าถ้ามันไม่สวยเกินไปอ่ะไม่ดีแต่สวยเกินไปเอาไปไม่ได้ว่าอะไรเลยสร้างบรรยากาศทำไปเถอะนะคะเนี่ยอีกเรื่องนึงที่อยากจะเชียร์นะก็คือว่าให้เราอ่ะ ใส่ใจ คือมองว่าอย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่อง อย่าไปมองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระอะค่ะ หาความรู้ใส่ตัวก็ดีนะเกี่ยวกับเรื่องการดูแลตัวเองอะนะซึ่งอย่างที่อัพไลน์บอกไว้อะใน YouTube มีเยอะมากเลย ดูไปเถอะค่ะเราก็จะรู้เช่นวิธีการดูแลตัวเองการทำผมตัวเองการแต่งผมการแต่งหน้า แต่งคิ้วอะไรมันมีอ่ะมันมีให้ดูก็ดูไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวเราก็จะได้เทคนิคอะไรเพิ่มไปเรื่อยๆค่ะอัพไลน์เองก็เป็นคนที่ชอบดูเรื่องนี้เหมือนกันพูดรวมๆคือว่ารักสวยรักงามนะคะรู้สึกว่าทำแล้วมันดีโดยเฉพาะว่าไม่ต้องไปจ้างใครแต่งอ่ะ ทำเองนะเราชอบแบบนี้เราก็ยกเว้นว่าถ้าเกิด อย่างบริษัทเนี่ยถ้าเขามีให้แต่งหน้าฟรีอ่ะโอเคอ่ะอยากมีให้แต่งหน้าฟรีเราไว้ใจแอมเวย์อยู่แล้วเขาก็ต้อง เลือกมาแล้วล่ะอ่ะแต่งมาอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าไม่มีเราก็แต่งเองสบายอยู่แล้วเราก็จะได้เก่งขึ้นด้วยนะเขาบอกข้อ3นะที่จะทำให้เป็นคนมีเสน่ห์คือว่าไม่พูดแทรกคนอื่น นะคะบอกว่าเวลาคนอื่นพูดเนี่ยแล้วถ้าเราแทรกทันทีเนี่ยเป็นวิธีที่ทำให้ คนไม่ชอบเราอย่างเร็วเลยค่ะ นะคะ <laughs> ซึ่งตรงนี้ก็คือลองเอาไปทำดูแล้วกันนะคะ คือเปรียบเหมือนว่าบางทีเราไปแทรกคนอื่นเนี่ยมองเหมือนอะไรคิดนะเหมือนเราจะไป หาเรื่องเขาไหมนะถ้าเราแทรกในสิ่งที่มันขัดแย้งอ่ะใช่ไหม โอเคนะข้อ4นะคือ ถ้าคุณเป็นคนที่รู้เรื่องอะไรบางอย่างที่มากกว่าคนอื่นน่ะอันนี้ในพอดแคสต์เขาบอกมานะถ้าคุณน่ะรู้เรื่องอะไรบางอย่างที่มากกว่าคนอื่นน่ะคุณจะดูมีเสน่ห์นะซึ่งถ้าเรามองในธุรกิจ Amway อ่ะ เช่นถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนใส่ใจเรื่องสินค้า คุณฟังเรื่องสินค้าฟังบ่อยๆแล้วคุณก็จะจำในรายละเอียดได้นะคะแล้วคุณก็แบบหลากหลายนะพูดสินค้าตัวไหนคุณก็จำได้เพราะว่าคุณอ่านบ่อยฟังบ่อยแล้วคุณก็ไปพูดต่อบ่อยๆคุณก็จะจำเรื่องนี้ได้คุณก็จะดูเป็นคนมีเสน่ห์ทันทีเลยนะคะคือมันไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปมี เป็นคนมีเสน่ห์ในเรื่องอื่นๆน่ะบางทีถ้าเกิดว่าในกลุ่ม Amway เขาก็ไม่ค่อยอยากฟังเยอะนะแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเสน่ห์เรื่องสินค้าเนี่ยดูน่ารักอ่ะดูเป็นคนแบบพัฒนาตัวเองนะ ต่อมาข้อ5นะข้อ5คือคุณสามารถเล่นมุกตลกกับตัวเองได้ คือแต่บางคนเล่นไม่เป็นนะเรื่องเนี้ยแต่ upline ติ๊กอะ upline ว่า upline เล่นเป็นนะเขาบอกว่าวิธีการเล่นมุกกับตัวเองอะก็คือว่าแซวตัวเอง บางคนเล่นไม่เป็นนะไปแซวคนอื่นไปแซวคนอื่นแย่สิเขาหน้าแตกอะคือเขารู้สึกไม่เก่งไง เขารู้สึกไม่เก่งถ้าเกิดคุณจะแซวใครอะ แซวตัวเองดีที่สุดค่ะ แซวตัวเองปลอดภัยที่สุดเลยนะแต่บางคนน่ะเป็นคนที่แบบว่าฉันต้องดูดีเสมอ การดูดีเสมออ่ะมันไม่น่ารักตลอดไปนะแต่ว่าบางครั้งแซวตัวเองได้บ้างอย่างเงี้ยคนเขารู้สึกว่าเป็นคนที่เข้าถึงได้นะ อะไรอย่างเงี้ยคนบอกเอ้ยติดดิน คือติดดินเพราะเรารู้สึกไงว่ามนุษย์ทุกคนก็คล้ายๆกันหมดนั่นแหละ ไม่แตกต่างหรอกนะคะเราโดยรวมๆแล้วว่าถ้าเราเป็นคนที่มีอารมณ์ขันน่ะสนุกสนานน่ะนะ คนก็คุยกับเราเขาก็รู้สึกว่า กันเองถ้าเกิดกันเองเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะธุรกิจก็โตง่ายนะทำให้มีอะไรก็กล้าถามนะคะ เขาพูดถึงว่าคนที่มีเซนส์ของการถ่อมตัว นี่แหละจะเป็นคนที่แซวตัวเองได้แต่คนที่ไม่รู้จักถ่อมตัวเลยอ่ะก็จะไม่แซวตัวเองแหมฉันมาฉันแน่ที่สุดแล้วฉันรู้ทุกเรื่องเรื่องฉันรู้ทุกเรื่องเนี่ย มันก็ไม่น่ารักนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าคนที่คิดว่าตัวเองรู้ทุกเรื่องเนี่ยเวลาไปเจอคนที่รู้ทุกเรื่องจริงๆอ่ะเขาจะรู้เลยว่าคุณอ่ะรู้ไม่ทุกเรื่องแต่คุณกำลังวางตัวรู้ทุกเรื่องเนี่ยดูก็จะกลายเป็นไม่น่ารักเลยอ่ะ นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่ไม่รู้ก็ไม่รู้ก็คือไม่รู้เนี่ยเอาไปจริงอ่ะอะไรไม่รู้เยอะเลยแหละนะเจอใครไม่เคยอายเลยเรื่องไม่รู้อ่ะเพราะอะไรรู้ไหมถ้าเราไม่รู้ 2-3 หนเนี่ยครั้งที่ 4 5 6อ่ะฉันรู้แน่เลย นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไงเรื่องมันเยอะแล้วเรื่องมันเปลี่ยนบ่อยนะคะ คือเวลาผ่านไปเรื่องมันก็เปลี่ยนอีกแล้วอะถ้าเราจะไปรู้ตั้งแต่สมัยอดีตกาลเลยไม่ไหวอะค่ะนะยุคมันเปลี่ยนแล้วนะเราบอกเรารู้มานานแล้วเนี่ยไม่รู้ดีกว่าค่ะถ้ารู้มานานแล้วอะไรจะบอกอะไรไม่รู้ดีกว่า <laughs> เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนบ่อยนะคะ ค่ะเอาต่อมานะก็บอกว่า ในเรื่องนี้ข้อที่6เขาบอกว่ารู้เรื่องดีๆบางอย่างอย่ารีบบอกคนอื่น คือรอให้ชัวร์ๆก่อนหรือว่ารอให้เขารู้เองค่ะเอาต่อมาข้อ7ข้อ7เนี่ยอันเนี้ยเห็นด้วยมากๆเลยแล้วก็ทำบ่อยด้วยเขาบอกว่าให้ลองชมคนอื่นบ้างแม้เขาจะรู้อยู่แล้วนะคะคือชมคนอื่นอย่างจริงใจ ตรงนี้ดีนะ คือบางคนน่ะ อาจจะติดว่า ชมทำไมในเมื่อเขาก็รู้อยู่แล้วว่าไม่เห็นต้องชมเลย แต่ก็จะไปหามุม ที่จะตินิดๆหน่อยๆเพราะตัวเองหวังว่าติเพื่อก่อ ติเพื่อให้เขาพัฒนา อาจจะไปมองตรงนั้นน่ะ กลายเป็นว่าใครเห็นเจอคุณเขารู้สึกอ้าวคนเดียวคนนี้มาติอีกแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่เขาดูดีมีอะไรให้ชมได้ชมไปก่อนก็ได้ค่ะชมไปแล้วคุณอยากแบบทนไม่ไหวอยากจะติก็ติได้แต่ถ้าอะไร ไม่ค่อยอยากติใครนะคือไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้เละตุ้มเป๊ะนะคือหมายถึงว่าอะไรมองว่ามันเป็นขั้นตอนของคนที่กำลังพัฒนาอยู่ค่ะ เราเข้าใจอ่ะเหมือนคนหัดขับรถใหม่ๆอ่ะเปรียบเรื่องการขับรถแล้วกันเนาะคนหัดขับรถใหม่ๆอ่ะมันไม่ smooth อยู่แล้วถ้าเราจะบอกเฮ้ยทำไมคุณขับไม่ smooth อ่ะคือเราว่าเราเข้าใจนะว่ากระบวนการพัฒนาตัวเองอ่ะมัน smooth ไม่ได้หรอกครั้งแรกๆอ่ะแต่เรามองว่าแค่เขากล้าไปทำเองอ่ะ เราชื่นชมแล้วนะซึ่งต่อไปคนเนี้ยจะโคตรเก่งเลยอ่ะจะไม่ได้เก่งธรรมดาด้วยนะเนี่ยถ้าเราพูดในมุมนี้อ่ะ เราก็จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วเพราะคนฟังเรารู้สึกมีความสุขนะคะงั้นในฐานะที่เราก็ถ้าเราชอบเรื่องประมาณแบบนี้เราก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้ได้ในธุรกิจซึ่งในธุรกิจแอมเวย์การชมผู้คนเนี่ยมันเป็นการพัฒนาคนอยู่แล้วค่ะดีอยู่แล้วบางคนเนี่ย เราไป พัฒนาแรงเยอะก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าเขาพัฒนาช้า ใช่ไหมคะเดี๋ยวกลายเป็นแบบถอยเลยนะคะนะชมไว้ก็ดีกว่านะที่สำคัญต้องจริงใจถ้าคุณไม่ได้รู้สึกจากใจไม่ต้องชม นะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะจับได้ว่าคุณไม่ได้อยากชมเลยอ่ะนะคะเพราะต้องเกิดจากใจก่อน นะคะแล้วคุณจะมีความสุขในการชมผู้คนนะคะ ข้อ8นะเขาบอกว่าทำให้บทสนทนาเนี่ยบรรลุผลไปโดยที่ไม่เคร่งเครียดจนเกินไป งั้นคนไหนที่เป็นคนที่เป็นคนจริงจังเคร่งเครียดกับการสนทนาเนี่ยบางทีมันดูแบบ เรื่องไม่สนุกนะ บรรยากาศไม่สนุกนะซึ่งอะไรที่ไม่เป็นอ่ะ เพ <laughs> ราะอะไรเป็นคนสนุกอยู่แล้วนะคะบางทีเรายังต้อง control ตัวเองว่าอย่าสนุกเกินไปด้วยซ้ำนะคะเพราะว่าอะไรที่สนุกเกินไปไม่ดีนะคือเอาเป็นว่าจังหวะที่เราจะขำมันไปเยอะเกินเหตุการณ์ก็ไม่ดีค่ะมันกลายเป็นดูว่าไม่น่าเชื่อถือ เห็นไหมอะไรอะไรให้มันพอเหมาะนะคะบางทีบางเรื่องคนอื่นเขาไม่ขำเราขำอยู่คนเดียวก็ไม่ได้นะ มันดูไม่โอเคใช่ไหมคะนิดหน่อยพอนะคะ นะอีกเรื่องนึงก็คือข้อที่9อ่ะเขาบอกว่า break social norm norm ก็คือบรรทัดฐานนะคะคือ มันสิ่งที่คนก็ทำกันแล้วว่าเขาคนนี้อาจจะเบรกบางอย่างอย่างเงี้ยในนี้เขาบอกว่ามันเป็นการแสดงถึงการเป็นตัวของตัวเองแต่เขาบอกว่ามันมีเส้นบางๆดูเหมือนอาจจะเป็นคนขวางโลก ข้อนี้สำหรับข้อนี้นะ upline ก็ไม่เชียร์นะคะนะตัวเองก็ไม่ทำด้วย นะคะเพราะว่ามันไม่จำเป็นเนี่ยที่จะต้องไปออกนอกเส้นน่ะ upline ก็ไม่ได้รู้สึกนะว่าฉันจะต้องออกนอกเส้นเพื่อให้ใครมารู้สึกว่าโอ้โหฉันนี่ฮีโร่หรือว่าดูดีมากนะไม่อยากเสี่ยงเพราะว่าขอเป็นคนธรรมดาดีกว่านะคะเนี่ยแหละนะคะอ่ะทีนี้ ยังมีเวลาอยู่นะอันนี้คือว่า upline เอาเรื่องข้างนอกมาเล่าแล้วก็มาพูดถึงว่าเรารู้สึกยังไงแต่อย่างไรก็ตามนะ upline ก็อยากจะเล่าเรื่องของตัวเองนั่นแหละก็คือเรื่องแอมเวย์นะคะนะงั้นตอนนี้ก็คืออันนี้ก็คือไม่ได้เอาพอดแคสต์ที่ไหนนะเอาในสมองตัวเอง <laughs> นะคะ นะคะเรื่องที่เราฟังกันบ่อยๆอยู่แล้วอะ upline จะพูดซ้ำนะก็คือ พูดถึงว่าเสน่ห์ในธุรกิจแอมเวย์ นะคะ ข้อที่1เลยนะ upline มองว่าถ้าเกิดว่าคนไหนที่มีเรื่องนี้ upline มองว่าเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนน่ารักนะคะก็คือรู้เงื่อนไขว่าตัวเองต้องทำอะไรให้สำเร็จ เนี่ยตัวเองต้องทำสิ่งใดให้คุณประสบความสำเร็จอ่ะคุณรู้เงื่อนไขแล้วคุณก็รู้ไปถึงว่าสิ่งที่ห้ามทำด้วยในธุรกิจ Amway เพราะทำแล้วมันอันตรายไงคะก็คือเรื่องจรรยาบรรณต้องรู้เรื่องนี้ด้วยนะนี่คือข้อที่1นะอ่ะข้อ2คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากเลยอ่ะเพราะว่าอะไรคะเพราะคุณมีความสามารถในการจัดการปัญหาได้ ปัญหาที่ทำให้คุณไปเรียนไม่ได้อ่ะ หลายคนในธุรกิจ Amway อ่ะจะติดปัญหาค่ะคือแหมพี่อยากไปนะแต่ว่าพี่ไปไม่ได้จริงเลยอ่ะเพราะพี่ต้องอะไรสารพัดเนี่ยที่เราก็ไปหลาย EP ไปแล้วเนี่ยค่ะนะคะก็เรื่องครอบครัวเรื่องส่วนตัวเรื่องธุรกิจงานประจำอะไรที่มันมาทำให้เอามาเป็นเหตุผลอ้างได้นี่แหละถ้าเกิดว่าคุณเป็นหนึ่งคนที่เคลียร์เรื่องนี้ได้อ่ะโอ้ยเป็นคนน่ารักจริงๆเลยนะคะนี่แหละมีเสน่ห์เพราะว่าคนธรรมดาเขาก็ ทำไม่ได้ไงแต่คุณเป็นคนที่แบบทำได้อะนะคะคุณเคลียร์ได้แต่ว่าคุณมีวิสัยทัศน์มากเลยนะคะนี่คือข้อ2ของ FCA นะข้อ3ค่ะเป็นคนที่พัฒนาตัวเอง ต่อเนื่องเลยนะคะน่ารักมากเลยนะคะคือรู้แหล่งการเรียนรู้อะรู้แหล่งว่าในธุรกิจ Amway อะฉันจะไปเรียนที่ไหนนะถ้าออฟไลน์ในทีม FCA แล้วก็ไปงานกระชับมิตรแล้วเราก็ต่องานกระชับใจนะคะแล้วถ้าเกิดในออนไลน์ล่ะในออนไลน์เรารู้นะเราต้องมาเข้าซูมนะคะเข้าซูมของ upline แล้วเรายังมาเข้าซูมของเพชรอีกนะคะเนี่ยอันนี้คือแหล่งเรียนนอกจากนี้ใน Amway ห้องสมุด Amway ออนไลน์นะแล้วก็ยังมีสตูดิโอ ABO ไทย ในตรงนี้อีกเหมือนกันแล้วก็เข้าไปเรียนรู้ YouTube ก็มีโอ้โหยุคนี้นะอยากรู้อะไรกด YouTube มาเยอะแยะนะคะนี่แหละ ในมุมของ upline มองว่าคนนี้น่ารักมากเลยมีเสน่ห์มากเลยอะนะคะอยากให้คนรู้จักไปคุยด้วยเยอะๆเลยเพราะว่าจะได้ไปเอาพลังมาด้วยนะคะ ข้อ4ค่ะเรามองว่าถ้าคุณเป็นคนที่ถ่อมตัวเวลาอยู่กับคนสำเร็จอะ จะน่ารักนะเวลาอยู่คนสำเร็จอะคุณมีดีอะไรดีคุณถ่อมตัวก่อนนะแล้วก็ถามว่า ถามอะค่ะถามนะว่าอยากสำเร็จทำให้ผู้ที่เขาเจอคุณเขายังไม่ได้รู้จักคุณมากนักอะเขาเห็นคุณเป็นคนนอบน้อมเป็นคน อยากเรียนสอนได้นะเขาก็จะกล้าสอนนะแต่ขณะเดียวกันคุณไม่ใช่ถ่อมตัวไปทุกเรื่องเลยพอเจอคนสำเร็จพอเจอคนสำเร็จคุณถ่อมตัวพอไปเจอคนใหม่คุณก็จะมาถ่อมตัวอีกอย่างเงี้ยคุณถ่อมตัวมากไปบางทีไม่ได้นะ ถ้าเกิดคุณเจอคนใหม่เลยอ่ะคุณต้องวางตัวเป็นคนที่มีความมั่นใจ นะคะเพราะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องเป็นคนมั่นใจไม่งั้นแล้วเนี่ยคนใหม่ เลยอะนะเขาก็จะ ไม่กล้าที่จะ เป็น downline คุณนะคะ เขารู้สึกว่าไปกับคุณแล้วไม่ปลอดภัยอ่ะกลัวคุณไม่สามารถดูแลเขาได้อ่ะงั้นคุณก็จะต้องตัวอย่างเช่นเนี่ยนะถึงแม้พี่จะยังใหม่อยู่ก็ตามนะแต่พี่ตั้งใจมากเลยพี่เชื่อว่าพี่ประสบความสำเร็จแน่นอนและที่สำคัญนะแม้พี่ยังไม่ได้เป็นเพชรนะพี่อาจจะกำลังจะเป็นเข็มเงินแล้วนะคะแต่ปีนี้พี่เป็นแน่นอนเนี่ยเห็นไหมคุณต้องแสดงอารมณ์ของความรู้สึกว่ามั่นใจรู้ไหมทำไมเพราะว่าพี่มี upline ดีพี่มีครูดีพี่มีระบบดีด้วยเห็นไหมพี่มีตำรับตำราพี่มีแหล่งเรียนโอ้โหพี่มีมากมายก่ายกองเลยน้องเอ้ยใช่ไหมถ้าคุณพูดอย่างเงี้ยเป็นไงคนแบบ พี่คนนี้เขาเอาจริงเว้ยยังไงเชื่อแล้วเชื่อแล้วนะ ประมาณนี้นะคะเราไม่ใช่น้องๆพี่ก็ยังใหม่อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้ไม่เอานะคะ <laughs> เพราะว่าใน Amway มันไม่มีอะไรแบบน่ากลัวขนาดนั้นคุณก็จะต้องแสดงความรู้สึกว่าเชื่อเราได้เลยนะเชื่อเราได้เลยเพราะว่าเราจะพาคุณไปเจอคนที่เก่งกว่าอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ข้อ5นะอยากให้คุณทำ small win เห็นไหม small win เนี่ยคือคุณต้องสร้างความสำเร็จ ก้าวหน้าไปทุก step ที่มีให้ ก้าวหน้าต่อเนื่องคือไม่ใช่ว่า คุณอยู่ตำแหน่งนี้คุณอยู่มานานขนาดไหนแล้วเนี่ยถ้าอยู่มานานเรียกว่าแบบถ้าเป็นอะไรที่เรียกว่า ถ้าเป็นสนิมนี่ก็เป็นเหล็กก็สนิมเขอะแล้วว่าเธอแบบไม่ขยับไปไหนอีกเลยอยู่แต่ตรงเนี้ยแถมถ้าจะขยับดันจะขยับลงอีกด้วยโอ้น่ากลัวไม่เอานะคะอย่างนี้ไม่มีเสน่ห์แน่ๆค่ะอย่างนี้เขาเรียกว่า ใครรู้เข้าก็ไม่เห็นจะน่ารักตรงไหนเลยอ่ะนะแม้คุณจะแต่งตัวดูดีสะอาดสะอ้านเขาก็ดูว่าสงสัยจะมัวแต่เอาเวลาไปแต่งตัวนานไปป่ะเนี่ย ใช่ไหมสงสัยทำเองไม่เป็นมั้งแม่มัวแต่ไปเข้าร้านหรือเปล่าเนี่ยเสียเวลาแต่งสวยซะจนธุรกิจไม่โตไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยคุณต้องแบบดูดีรวมๆด้วยนั่นความสำเร็จก็สำคัญนะคะมันทำให้เกิดความน่าศรัทธา นะในความเป็นผู้นำภายในใจคุณนะคะไม่ใช่ดูดีแต่ข้างนอกอะค่ะนะคะ ต่อมานะก็คือ ชื่นชมนะตรงเนี้ยไปก็ยังรู้สึกว่าอยากให้คุณเป็นคนที่ ชื่นชมคนอื่นนะ ชมไปเถอะค่ะนะถ้าคุณชมคนมากมายอ่ะ เชื่อเถอะเขาจะรักคุณเราต้องเป็นคนน่ารักในสังคมในกลุ่ม นะในกลุ่มของคนเอ็มเวเนี่ยแหละนะคะเพราะไงคะเพราะว่าเราชมเขาว่าเราชมจากใจอ่ะเขาก็จะรักเราเพราะเขารู้สึกว่าเราศรัทธาเขาแต่ถ้าเราเป็นคนที่ชมใครไม่เป็นเลย นะดียังไงก็อ่ะก็ดีธรรมดาไม่เห็นต้องชมใครๆก็ดีแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้นะคะ อย่าไปคิดว่าใครๆก็ดีแบบนี้เลยไม่ต้องชมแบบเอาเป็นว่าละในฐานที่เข้าใจอย่างเงี้ยคุณจะเป็นคนที่ไม่น่ารักไม่มีเสน่ห์ค่ะเพราะวันหนึ่งเวลาคุณดีธรรมดาเขาก็จะมองคุณแบบนั้นเหมือนกันว่าคนคนนี้ชมใครไม่เป็นคุณอย่าเป็นคนที่ชมคนไม่เป็นนะคะนั่นแหละค่ะแล้วก็เขาจึงบอกว่าชื่นชมคนสำเร็จในทุกตำแหน่งได้เลยอ่ะนะแค่ใครมางานกระชับมิตรมาคนเดียวยังชมได้เลยโอ้โหน้องน้องเก่งจังอ่ะขนาดคนเดียวน้องยังมาเห็นไหมเพราะอะไรคะเพราะว่าบางคนน่ะเขาไม่มานะอย่างเนี้ยแปลว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์มากเลยเนาะเนี่ยพี่ชื่นชมจังเลยอย่างเงี้ยนะแล้วก็สิ่งสำคัญอีกเรื่องนึงนะ ต้องชมตัวเองด้วย บางคนน่ะได้แต่ชมคนอื่นไม่ชมตัวเองนะอันนี้ก็ไม่ดีนะคะนี่ก็ไม่ดีค่ะเอากลางๆนะเพราะการชมตัวเองได้เนี่ยมันทำให้เรามีความสุขทำให้เรามีความมั่นใจที่เราจะก้าวต่อไปนะแม้บางคนอาจจะไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเขาอาจจะมองว่าโอ้ยอย่างคุณเหรอเดี๋ยวคุณก็เลิกโอ้ยอย่างคุณเหรอไม่มีทางอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไร ใครจะว่ายังไง <laughs> ก็ว่าไปเถอะไม่มีใครรู้ดีเท่ากับเรารู้ตัวเองหรอกนะเดี๋ยวฉันจะทำให้คุณเห็น นะแล้ววันหนึ่งคุณจะรู้เนี่ยคุณต้องคิดแบบนี้นะเป็นการชมตัวเองแล้วก็ว่า มีจิตใจที่อยากจะทำให้คนอื่นเห็นไงคะอย่างเงี้ย ต่อมาค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะก็คือข้อที่7เนี่ยมีข้อเลยนะข้อที่7จะคิดกับตัวเองอะว่าเราอะอยากทำเป็นเอง คือไม่มั่นใจไม่เป็นไร ออกไปทำเองค่ะ นะถ้าคุณรู้ว่า upline คุณเก่งกว่ามันแน่นอนอยู่แล้วแหละเพราะ upline คุณเขาไม่เก่งตั้งแต่แรกไงคะ เมื่อเขาไม่เก่งแต่แรกแล้วเขาอยู่นานกว่าถ้าเขาพัฒนาต่อเนื่องเขาก็เก่งกว่า อันนี้ไม่รวมถึง upline ที่อยู่ไปเรื่อยๆแล้วไม่พัฒนานะแบบนั้นก็มีนะ บางคนเขาอยู่ไปนานๆเขาก็ไม่ได้พัฒนาขึ้นก็มีอยู่นะตรงนี้ไม่รวมนะคะอันนี้ถือว่าเป็นคนแปลกแต่จริงอ่ะปล่อยเขาไปก่อนนะแต่คนที่อยู่แล้วพัฒนาอย่างเงี้ยเขาอยู่ก่อนเราเขาโตกว่าเราเขาก็ต้องเก่งกว่าแล้ววันนี้คุณไม่อยากเก่งหรอถ้าคุณอยากเก่งคุณก็ไม่ต้องเอาตัว upline ไปหรอกเพราะว่า นาทีเนี้ยคุณเองก็ต้องไปฝึกฝนให้ตัวเองเก่งเหมือนกันจำไว้ว่าการคิดบวกสำคัญออกไปทำงานแต่ว่าใช้เทคโนโลยีได้ค่ะถ้าเกิดว่าอย่างตัวอย่างเช่นคุณไป ปิดคอร์ส Body Key แล้วบังเอิญว่า upline คุณไม่สะดวกหรอกคุณเองก็ยังไม่ค่อยกล้าถ้าเกิดว่าคุณไปเองแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้คุณก็ติดต่อ upline แล้วแต่ upline ไม่สะดวกอ่ะถ้าไม่สะดวกจริงๆนะคุณก็สามารถที่จะแบบว่าเป็นวิดีโอคอลไงคะหลังจากที่คุณได้ข้อมูลแฟ้ม Body Key เรียบร้อยแล้วอ่ะคุณก็เดี๋ยวทักทาย upline หน่อยนะเผื่อ upline จะได้พูดคุยกันคุณก็ทำแบบนี้ก็ได้ค่ะหรือไม่จำเป็นเนี่ยที่จะต้องโอ้โหเอาตัวเองไปทั้งตัวขนาดนั้นนะคะอย่างเงี้ย แล้วก็รีบ ในวันที่ไม่มีเคสเนี่ยรีบกลับมาพัฒนาตัวเอง คิดว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องไปเองอีกแล้ว คุณคิดว่าอะไรที่คุณไม่แม่น คุณก็รีบสินะรีบมาพัฒนาตัวเอง เนี่ยจริงๆสินค้า Amway มันก็ไม่ได้ยากนะ เพราะว่าฟังรอบที่1ก็เริ่มจะเก่ง ฟัง2รอบก็เริ่มเก่งมากขึ้น ฟัง3รอบโหเริ่มจำได้เกือบหมด ฟังรอบที่4โหเริ่มเบื่อตัวเองแล้ว รู้สึกว่าจะพูดแทนได้แล้วอะเห็นไหมมันอยู่ที่ว่าข้อที่7คืออะไร อยากเก่งอะไรต้องให้เวลากับสิ่งนั้น จริงๆอะไปติ๊กอะ คือเซตมาให้ครบหมดแล้วแหละถ้าคุณไม่เป็น เด็กเด้อไง แหมต้องใช้คำว่าเด็กเด้อแล้วกันนะ เพราะว่าผู้ใหญ่เด้อไม่มีหรอกมีแต่เด็กเด้อใช่ไหมถ้าคุณไม่เป็นเด็กเด้อนะ คุณก็ต้องสำเร็จในแอมเวย์อยู่แล้วนะคะ ยกเว้นว่าคุณนะเด้อเงียบไงคะ ฟังไปรู้หมดแล้ว แต่ไม่เริ่มทำ นะคะเนี่ยถ้าทำมันจะได้นะคะ ต่อมานะก็คือ อ่ะข้อที่8สิ่งที่ทำไม่เป็นเนี่ยอันนี้บอกไปแล้วกี่ลืมบอกข้อไงคะบอกไปแล้วนะสิ่งที่ทำไม่เป็นให้กลับมาพัฒนาตัวเองนะเพราะว่า Amway ไม่ใช่งานยากพัฒนาได้มีที่มีแหล่งเรียนให้เรามาฝึกรับอาวุธให้เก่งยิ่งขึ้นไงใช่ไหม ข้อ9ค่ะข้อ9นะครบถ้วนเลยคือฟัง YouTube ดร.จินตนา นะเห็นไหมฟังแบบตั้งใจแล้วเก็บรายละเอียด และอันไหนอ่ะ ฟังแล้วรู้สึกว่าตัวเองชอบตัวเองก็ mark ไว้แล้วก็ฟังซ้ำแล้วก็ดูซิว่าประโยคไหนอ่ะที่ upline สอนแล้วก็โดนตัวคุณน่ะ นะโดนความเป็นตัวคุณในขณะนั้นน่ะคุณก็รีบไปปรับให้มันทำเป็นน่ะทำให้เป็นนะคะ คิดให้เหมือนทำให้เหมือนคนสำเร็จคุณก็ประสบความสำเร็จแล้วอ่ะเห็นไหมคะ ไม่จำเป็นต้องไล่ตั้งแต่ EP 1นะไม่จำเป็นนะเพราะ upline ไม่ได้พูดตาม EP upline พูดตามเวลาสถานการณ์ปัจจุบันนะคะเห็นไหมคะ นะพอดแคสต์ดร.จินตนาพรจะเด็ดอันนี้คือจัดเต็มเต็มสำหรับคนแอมเวย์ <laughs> นะค่ะ ก็หวังว่านะคะพวกเราคงจะ ได้ไปพัฒนาตัวเองเพราะ upline เองก็พัฒนาตัวเองต่อเนื่องค่ะนะทุกวันนี้ก็รู้สึกเลยว่าเวลาเป็นสิ่งมีค่าค่ะนะถ้าเราไม่พัฒนาตัวเองเราก็จะตามคนอื่นไม่ทันเนี่ยก็ต้องปรับตรงตัวดูแลตัวเองอยู่บ่อยๆงานพื้นฐานอะไรก็ยังทำนะเนี่ยคุยซะหน่อยอะไรก็ยังไปสปอนเซอร์คนใหม่นะไปขายคอร์สเนี่ยเอาเครื่องสแกนไปให้เขาสแกนไปคุย BodyKey ปิดคอร์สอะไรก็ยังทำอยู่นะแล้วก็ยังดูแลตัวเองอยู่ด้วยนะออกกำลังกายก็ยังทำนะคะเนี่ยตามนี้เลยนะคะก็หวังว่าพวกเราเองอ่ะ อยากให้ตัดสินใจประสบความสำเร็จในธุรกิจแอมเวย์ค่ะเพราะถ้าเกิดคุณตัดสินใจประสบความสำเร็จเนี่ยคุณก็จะปรับปรุงตัวเองใหม่คุณก็จะคิดใหม่คิดอย่างคนสำเร็จและคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตมีค่ามากขึ้นค่ะ นะคุณรู้สึกว่าวันเวลามีค่ามากมากเลยอะนะหนึ่งวันผ่านไปเร็วมากเลยทำอะไรไม่ค่อยทันเลยนะพยายามไปพัฒนาตัวเองทำให้เป็นค่ะมันไม่มีอะไรยากเกินการตั้งใจจริงนะคะสวัสดีค่ะ